สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ พรเอามะนาวโห่มาฝากนะคะ ซึ่งมะนาวโห่เนี่ยเป็นสมุนไพรไทย สรรพคุณเยอะมาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับ เรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือด คนที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นโรคหัวใจควรจะ ทานสดๆจะได้ผลดีกว่าเอามาแปรรูปหรือเอามาทำเป็น น้ำ พวกอ่า น้ำสมุนไพรรวมอ่ะมันได้ผลเหมือนกันแต่ว่าอ่าผลมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องทานแบบสดๆ จะเปรี้ยวมากแล้วก็มีรสออกขื่นๆนิดนึงล้างทำความสะอาดเอายางออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าอ่ามะนาวโห่เนี่ยจะมียางเยอะ เอามาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนก็ได้เพื่อล้างยางมันออกให้หมด แล้วก็ผ่า เอา แกะเอาเมล็ดข้างในอะค่ะออก โดยการทานอ่าลดความฝาดความ เปรี้ยว โดยการจิ้มเกลือก็ได้ แต่ถ้าใครแบบเอ่อ ทานบ่อยๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีอาการที่ ขื่นคอเนาะหรือว่าเปรี้ยวจนเกินไปถ้าทานประจำประจำอ่ะมันเกิดความเคยชิน อันนี้ได้ผลดีมาก พรเคยอ่าให้ให้แม่ เอามา ทานนะคะได้ได้ผลดี หรือคนที่เป็นเกี่ยวกับ ความดัน ความดันไขมัน เอามากินหรือเอากินสดหรือจะแปรรูปเป็นน้ำหวานเอ้ยไม่ใช่สิเอามาเป็น น้ำปั่นเนาะ เขาบอกว่าใส่น้ำตาลได้แต่ว่าให้เป็นนิดเดียวเนาะใช้เป็นหญ้าหวานแทนก็ได้ เพราะว่าเป็นเบาหวานอยู่แล้วถ้าใส่น้ำตาลเดี๋ยวเอ่อมันจะเกิน แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานนี่ถ้าขาดน้ำตาลเลยก็ไม่ได้นะคะจะเกิดภาวะช็อกหรือภาวะขาดน้ำตาล ต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีแล้วเกลือก็เหมือนกันมันมีความเค็ม ต้องต้องลด อาหารรสจัดๆเนาะทั้งเค็มทั้งหวาน อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็ลดละซะ ด้วยความรักความปรารถนาดีนะคะ หรือแต่คนที่ไม่เป็นอะไรก็เอามาทำเป็นแยมก็ได้เนาะ เรา อ่า เอาทั้งลูกสุกสีดำๆ หรือเอา อ่า ลูกแก่ๆที่ออกสีแดงๆก็ได้ แดงชมพูนี้ก็ได้ เอามาผ่าเหมือนที่พรบอกนั่นแหละ เอาแกะเอาเมล็ดออกแล้วก็เอาไปต้ม ยีเอาแต่น้ำเขาไว้ทำน้ำ ส่วนที่เหลือที่เป็นกากใยอ่ะ เรามากวนเป็นแยมไว้ทานกับขนมปังเช้าๆ หรือจะเอามาทำน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ลอง ลองดู คือมันเป็นสมุนไพรอ่ะ ของดีมีประโยชน์ เราไม่จำเป็นต้องไปทำเป็นน้ำพริกกะปิที่ใช้มะนาวอย่างเดียว หรือใช้มะขามอ่อน ทุกอย่างที่ให้รสชาติให้ความเปรี้ยวอ่ะ สามารถเอามาทำน้ำพริกได้หมด เอาไปทำส้มตำก็ได้ อยู่ที่เราจะใช้ของพวกเนี้ยให้เกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเนาะ ของทุกอย่าง ธรรมชาติเขาคัดสรรมาแล้วว่า เออ ให้มีประโยชน์อย่างนี้ อ่า ทำอย่างนี้ ทุกอย่างโดยเฉพาะมะนาวโห่เนี่ย มีคุณค่าทางสมุนไพรตั้งแต่ราก ลำต้น ดอก ใบ ผล เขาเรียกทั้งห้าเนาะ หลักการของสมุนไพรไทยเขาจะมีทั้งห้า เหมือนพวก เอ่อ หญ้างวงช้างอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน ใช้ทั้งห้า ถอนมาเลยทั้งต้น ราก ต้น ใบ ดอก ใช้ได้หมด แต่อันเนี้ยเราอย่าไปขุดรากถอนโคนเขาเลย เพราะว่าปลูกกว่าจะติดลูกมันก็ใช้เวลานาน ถ้าเราโดยเฉพาะถ้าใช้เมล็ดเนาะ แต่ถ้าใช้กิ่ง กิ่งพันธุ์น่ะ มันจะไวนิดนึง ถ้าใช้เมล็ดกว่าจะเพาะ กว่าจะแตกเป็นต้นอ่อน กว่าจะเอาไปลงเนาะ ก็กินแค่ผลก็พอสีสันก็สวยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์ด้านสมุนไพรอย่างเดียว ถ้าเราปลูกหน้าบ้านเนี่ย สามารถเป็นไม้ประดับได้ด้วย ดอกก็สีขาว เห็นไหมเกสรเล็กๆ สวย ผลก็เริ่มออกมาจากเขียวอ่อนๆนิดนึง และก็เริ่มออกชมพูขาวๆเขียวๆ จนจะแก่เป็นสีแดง จนแดงเข้ม จนเกือบดำกว่าจะสุกสีจะเข้มมาก จะออกเป็นแดงแดงเข้ม คล้ำๆเหมือนสีดำ หาซื้อเอามาปลูกไว้นะคะ หรือจะไปขอเมล็ดพันธุ์จากเพื่อนบ้านก็ได้ อ่า ขอกิ่งเข้ามาปักชำก็ได้ ซื้อเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงไม่เหมือนช่วงที่ เอ่อ กำลังฮิตใหม่ๆเนาะ